พี่เลก็ไปทำเขาทำรถเล็กแข่งกันไงเจ้
เออ
ภูมิแบบเฮีย
เราต้องจัดใช่ไหม
ใช่แม่งทางของภูมิเลยเจ้
มันเดินกลับบ้าน
พี่ผมกวนตีนไหมพี่น่ะพี่เขายักหน้าว่ะเพื่อนๆโอ้พี่ซ่าโอ้ผมอยากไปแว้นแล้วนี่ กราบสวัสดีครับผมอยู่กับภูมิทิ้งท้ายนะครับพี่เลก็ลาออกจากช่องนี้ไปแล้วนะครับผมหยอกหยอกหยอกครับผมเดี๋ยวกูตกงานอีก คือวันนี้นะครับผมภูมิมาครับจะมาทำคอนเทนต์ครับเจ้ วันนี้ภูมินั่งรถมาแต่งให้ลูกพี่ขับลูกน้องนั่งชิว
คอนเทนต์ ใช่กูเนี่ยขับเนี่ยตอนเนี้ยกูขับอยู่เนี่ย
หยอกหยอกวันนี้ครับภูมิเจ้ภูมิอะไปเห็นคลิปพี่โอมเราทำคลิปพี่โอมไปดูพี่เลก็ไปทำเขาทำรถเล็กแข่งกันไงเจ้
เออ
ภูมิแบบเฮีย
เราต้องจัดใช่ไหม
ใช่แม่งทางของภูมิเลยเจ้
ทางของมึงทางแบบไหนทางฝุ่น
ใช่ ทางไม่ทางเรียบ
<laughs>
ภูมิเห็นเจ้มีเวฟคันหนึ่งไง
เออ
ภูมิก็เลยแบบแม่งเดี๋ยวเป็นสนิมภูมิไม่กล้าขี่หรอก
เออ มึงขี่ไม่เป็นหรือเปล่าภูมิ
หยอก ภูมิก็เลยจะไปจัดใหม่
จัดใหม่ด้วย จัดสดไหม
ครับ จัดสดดิ
เย็ดเค
นี่ภูมิให้ลูกน้องไปกดเงินอยู่เจ้มันอยู่โน่นมันอยู่โน่น
อ๋อ
ภูมิก็เลยจะไปซื้อเวฟอะครับเพื่อนๆภูมิอยากเป็นนักแข่งอะ
เวฟอะไรเหรอภูมิ
เวฟ110
110ตัวใหม่ไหม
110ตัวใหม่
ศึกษาข้อมูลมายัง
ยัง
ยัง
ภูมิแบบอยากเป็นนักแข่งไงเจ้เดี๋ยวเราค่อยไปแต่ง
มึงอยากเป็นนักแข่งมึงไม่ศึกษาข้อมูล
ภูมิเดี๋ยวค่อยให้แบบพี่เลแต่งอะไรบ้างพี่อะไรเงี้ย
เฮ้ยแล้วออกมานี่ลูกพี่รู้ไหม
ยังไม่รู้เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราไปซื้อใช่ไหมแล้วก็ไปให้พี่เลแบบด่าทีเดียว
เออ
<laughs> ให้พี่เลด่าทีเดียว
แล้วที่เขาดาวให้10 บาทนี่อยู่ไหน
ดาว10 บาท
ไม่ว่าพี่ดาวมาเท่าไหร่
3-4 หมื่นนะ
10 บาท
เอาพี่ไม่ได้ซื้อสดได้ภูมิเลย
10 บาทว้า ไอ้
ดาว10 บาทR15เหรอ
เออ
เดี๋ยว
เยี่ยสุดยอด
<laughs> โอ้ไม่ได้ครับผม
ปิดแล้วซื้อคันใหม่เลยใช่ไหมสรุป
ใช่เปลี่ยนมาว่าจะเปลี่ยนมาเป็นนักแข่งแล้ว
ได้ภูมิเดี๋ยวเราต้องไปฝึกซ้อมหลังหมู่บ้านเราละ
ใช่ภูมิว่าแบบจะแต่งเต็มเลยอะเดี๋ยวให้พี่เลไปสอนทีเดียวเลยจะเอาแบบ
แต่งเต็มเลยเหรอ ลูกพี่มึงยังอ่านเอาหาดออกตัวไม่เป็นเลยให้เขาสอนเลย
เดี๋ยวไปใส่ทีเดียวเลยไงเจ้แบบเดี๋ยวให้พี่เลตะลึงเลยแบบเฮ้ยมึงซื้อมาทำไมภูมิว่าต้องพูดคำนี้แน่เลย
โอ้
เชื่อไหม
มาอะไรไม่ต้องขนาดนั้นหรอภูมิ
ผมว่าแบบแล้วมึงจะซื้อมาทำไมมึงเอาตังค์ที่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ย พี่เลก็ ไม่เป็นไร
อ๋อ มึงไม่ต้องถามว่ามึงเอาตังค์ที่ไหนมาไม่มีแอดค่ะทุกคนไม่มีแอดค่ะ
แอดไม่เข้าครับผม
แอดไม่เข้าครับผม
ทุกคนต้องหาสปอนเซอร์และนี่ใครจะมีอะไรแต่งเวฟนี่
ทำไมเลขาภูมิช้าจังเลย
ว่ะ นี่โอ้
เพราะเรารอกดต่อนานมากแล้วเนี่ย
ใช่เนี่ยเวฟภูมิรออยู่เนี่ยแม่งเสียงดังในหัวภูมิเลยนะเจ๊แบบ
งั้ นใช่ไหม
งั้นเลยภูมิแบบพร้อมลงสนามอะเดี๋ยวไปหาชุด
เย็ดเค
แม่งเซียนว่ะอะไรนะสายชิวโอ้
สายกดแล้ว
อ๋อสายกด เปลี่ยนเป็นสายกดเหรอ โอ
เขาให้ใส่กดแล้วตอนเนี้ย
้ เนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางไปอีกสัก5 นาที10 นาทีก็ถึงแล้วครับเพื่อนๆไม่อยากจะคุยอะครับเพื่อนๆ
ได้ค่ะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวตอนนี้เรารอให้เลขาเสร็จแล้วภูมิเลขาเสร็จแล้ว
เฮ้ย นี่ทุกคนเลขาพี่อะครับน้องๆเป็นไง กดเงินมาให้พี่อะครับน้องๆดู
ยังไม่รีบอีก
ไหนลูกน้อง ไหนเอาเงินมาให้พี่ดิลูกน้อง ดูดีก่อนโอ้โหเป็นไงครับ
คนรวยเขา
เพื่อนๆ โอ้ย เป็นไงครับเพื่อนๆ โอ้โห
นับดิภูมิ นับด้วย
หอมจังเลยเจ้
มึงนับถูกไหมนะเป็นโควิดซะวะ
อันนี้700 นะครับเพื่อนๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9เจ้ผิดว่ะ1 2
เก็บ
1 2 3 4 5 6 50,000นะครับเพื่อนๆ
เออ
โอ้โหไปเจ้ตื่นเต้นว่ะ
ปากกูไปเถอะกูอะเอาถือ
ใช่เป็นไงครับเพื่อนๆทุกคนไม่อยากคุยอะครับ เป็นไงอะครับเพื่อนๆมาถึงศูนย์แล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปซื้อรถกันเลย เป็นไงครับลูกน้อง จะเวฟไปแต่งซิ่งครับเจ้
เอองั้นเรารีบไปออกเลย
ได้ปะ นี่ก็กิจการพี่เองอะครับ
อะไรนะ
กิจการภูมิเองอะครับ
กิจการภูมิเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อนัด
เจ้คันนี้ได้ไหม
ได้ทำไมภูมิไม่เอาคันนี้ว่ามันคลาสสิกมากเลยนะภูมิ
ภูมิก็อยากได้แต่มันกลัวไม่แรงเจ้นี่ภูมิเลยมาซื้อคันนี้เจ้มาดู
<laughs>
เวฟยีดำ
อ๋อคันนี้
เจ้แบบนี้เลย เป็นไงเจ้โคตรเทพหมอไหม
เฮ็ดเค
พี่นั่งได้ไหมครับเอาเลยไอ้น้อง นี่เขานั่งกันอย่างนี้เจ้
เอาเวลาเขาแว้นเขาทำไง
เขาทำอย่างนี้เจ้
ใช่ไหมมึงมองเห็นถนนไหม
เรามองไงสายตาเราแบบเหี่ยวไงเจ้เหี่ยว
ไล่เบาไหมภูมิ
ไล่เดี๋ยวภูมิถอดกระจกเจ้
อ่า
ถอดจกเสร็จถอดเบาะถอดท่อเปลี่ยนท่อ
มึงถอดเบาะมึงนั่งกับอะไร
เดี๋ยวเราปาดเรียบๆไงเจ้แล้วเวลาเราตาเหี่ยวใช่ไหมเราดูไฟจังหวะเราดูไฟเจ้เตรียมงั้นเลยออกท่าต้องเห็นเขาออกเงี้ย
อ๋อ อืม
เราก็ไล่ไปตัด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 แล้วก็ใส่จำปอก แม่งเอ้ยคุมว่ามาว่ะเจ้
อะไรคือมา
ล้อแม็ก
ล้อแม็กล้อแม็ก
ล้อแม็กครับเพื่อนๆดูออกล้อแม็กครับ
โอ้ออกล้อแม็กด้วยมันแพงเพราะล้อแม็กด้วยนะภูมิรู้ไหม
แพงก็ 2,000
ใช่ทำไมภูมิไม่เอาล้อธรรมดาเพราะถ้าภูมิจะแต่งอยู่แล้วภูมิเอาล้อธรรมดาดีกว่า
เนี่ย อ๋อไม่ทันแล้วเจ้เราจองไปแล้ว
เอาเฮ้ยเราเปลี่ยนได้
เราเปลี่ยนได้ใช่ไหมเจ้เอานี้แล้วกันเผื่อเราไปใส่โลเราก็มีอันนี้ไว้ขาย 2,000
ใช่ ยกล้อเลยใช่ไหมถ่วงล้อไง
เพื่อนๆใครอยากได้แม็กก็ติดต่อครับ2,000ยังล้อแม็ก0 โล
สุดโล
ใช่ใช่
พร้อมยัง
พร้อมยางแล้วก็กระจกเดี๋ยวถอดใครจะซื้อต่อก็จัดมาเลยครับเพื่อนๆท่อก็เดิม
<laughs> จะเปลี่ยนเป็นท่อของอะไรอะ
เดี๋ยว ท่อ
ไหนๆก็จะมาสายนี้แล้วจะภูมิจะเปลี่ยนเป็นท่อของอะไรภูมิรู้จักล้ออะไรไหม
แดงบางทราย
ในวันสาย
ใช่อันนั้น
ใช่ไหม
จำวิกเตอร์พี่เก๋มา
แดงท่อดำท่อดำท่อเหลือง <laughs> ชื่อช่างเลยชอบชื่อแดงดำก็ไม่รู้
เบาะของอะไร
เบาะของ อะไรน้าต้นน้าเหลืองน้าแดงอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่
เบาะของอะไรเจ๊
เบาะอะไรเบาะอะไร
เบาะอะไรวะ
เบาะอะไรที่เขาฮิตกันใส่แว่นเขาจะใส่เขาเป็นที่รู้จักพูดปุ๊บรู้จักปั๊บเลย
เบาะเลซ่าวะ
อันนั้นไม่ใช่ละอันนั้นไม่รู้จักเลยอันนั้นคือเขาไม่ซื้อเลย
เบาะอะไร นั่นแหละเดี๋ยวเราไปใส่เบาะอะไรสรุปเบาะอะไรค้างคาใจมากเลยแหละ
อะไรอะไรอะไรเอาเวฟพี่ใส่เบาะอะไร
เออว่าเบาะจอมไทยนะจอมนะอะไร
ไม่ใช่
<laughs> เบาะอะไรวะ
เบาะนั้นต้อง1,000 กว่าบาทนะภูมิเบาะแค่นั้น
โอ้ยแค่เบาะแบบนั้นเลยใช่ไหม
เออ
อุ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวภูมิถอดเบาะซิ่งเอา ลูกน้องกำลังทำเอกสาร
นานไหมภูมิ
ภูมิว่าน่าจะสัก10 ปีอะ
10 ปีเลยเหรอทำไมภูมิไม่เอาพวกรุ่นเนี้ย
เดี๋ยวอันนั้น อันนี้มันภูมิว่า มันแพงกว่ากันเกือบหมื่นเลยนะเจ้
เท่าไหร่คันนี้เท่าไหร่
อันนี้มัน58,000ละมั้ง
แล้วคันนั้นเท่าไหร่
ของภูมิ50,000ก่อนที่ภูมิซื้อ
แต่รุ่นนี้เขาฮิตเอาไปทำไอ้นี่นะไปแข่งนะ
เฮ้ย เอ้าเหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรภูมิต่อให้ไม่เป็นไรภูมิต่อให้
เขามีของแถมอะไรบ้างภูมิ
เขามีตะกร้าหน้าครับ ตะกร้าหน้าแจ็คเก็ตด้วยเจ้
อะไรอีกหมวกกันน็อก
มีแจ็คเก็ตมีหมวกกันน็อกน่าจะครึ่งใบ
พรบแถมไหม
พรบบวก 1,200นี่เขาบอก
เออ ประกันรถหายไหมเนี่ย
คุณส่องแสงผมขอซื้อได้ไหม
ซื้อต่อ
<laughs> เขาจองแล้ว
เฮ้ยแต่เขามีหลายคันภูมิอย่าไปกลัว
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวถ้าคันนี้ไม่ดีเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนคันนี้แล้วกันเนาะ
สลับอะไรใช่ไหม
ใช่สลับกัน
ทำไมเราไม่เอาสกูปปี้อ่ะสกูปปี้ก็ดีนะ
สกูปปี้เหรอไปดูไหมไปดูไหมเจ๊
ก็อยากได้เหมือนกันสกูปปี้อ่ะ
เจ๊อีเหลือง
เออ
นี่
อีเหลืองก็น่ารักนะภูมิ
ใช่ใช่ แม่งเข้ากับภูมิอ่ะเจ๊ไม่ต้องซื้อเวฟแล้วเฮ้ยลูกน้องไม่เอาเวฟ
เท่าไหร่50,000เองภูมิ
โอ้50,000
51,200 บาท
พอดีเลยเจ๊เห็นไหมเขาไม่เป็นสปอนเซอร์นะซื้อเอง
เออ
ใช่ครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูตอนรับรถเลยแล้วกันน่ะลูกน้องภูมิก็มาส่งอะครับเพื่อนๆเห็นไหม มาแต่งแดงจอดอยู่ข้างหน้าลูกน้องภูมิเอง
พี่เวนเนี่ย
โอ้เสียชิบหายเสีย
ไปเร่งลูกน้อยทำเอกสารเร็วๆดิ
ดูดิครับเพื่อนๆช้า
เอา
โอ้ ดูเขาจะไปถึงบุรีรัมย์กันแล้ว ไงครับเพื่อนๆพี่ครับเสร็จแล้วครับผม ได้แล้วครับผมเป็นไงครับเพื่อนๆ พี่ผมกวนตีนไหมพี่น่ะพี่เขายักหน้าว่ะเพื่อนๆโอ้พี่ซ่าโอ้ผมอยากไปแว้นแล้วนี่ โอ้ซ่าพี่เอาแล้วกูไม่ได้รถแล้วครับเพื่อนๆทุกคน
ครบนะคะ
ขอบคุณครับ พี่ครับผมจะเป็นนักแข่งต้องเอาหมวกอันไหน
นักแข่งอ๋อได้หมดจ้ะ
<laughs> เป็นหมวกนักแข่งเคย
เพราะว่าอันนี้มีมอกหมดเลย
มีมอก
จ้ะรับรองตัวนี้ก็สีดำ
คือแบบ รถสีดำครับพี่
ก็ได้ทุกสีค่ะ
เอาสีชมพูแล้วกันพี่หนวด
แล้วเสื้อเอาสีไหนคะ
เสื้อเหรอพี่เอาสีม่วงแล้วกันครับพี่ โอ้โห
แล้วก็กระเป๋า
ได้ของแถมด้วยครับเพื่อนๆกระเป๋าชมพู
เอาสี
สีชมพู
ก็ได้ครับผมเอากลับเลยได้ใช่ไหมพี่เฮ้ยขอบคุณครับพี่ผมสุดไหมพี่
ได้จ้ะ
เป็นไงครับเพื่อนๆโคตรสุดอะครับไปเลยอันนี้ให้ผมเลยใช่ไหมพี่ เอากลับก็ได้ครับ เป็นไงครับเพื่อนๆได้กุญแจแล้ว พี่ครับผมซื้อรถเรียบร้อยนะครับผมเวฟอีดำดุอีดำอีมังกรอีดำอีดำเดี๋ยวกลับไปบ้านกันเราก็จะไปดูว่าพี่เลจะเป็นยังไงเนาะเจอกันที่บ้าน
เขาใช้แต่ไดเกียวทั้งนั้นแหละ
พี่เลอ่ะ พี่เลอ่ะพี่แอมภูมิซื้อรถมาใหม่พี่
จบม.6 เงินเดือน 40,000 ส่งแก๊ปเนี่ย
เสื้อก็เหมือนกัน
อะไรส่งแก๊ปเนี่ย อะไรเนี่ยแพนด้าหรือฟู้ดแพนด้าหรืออะไรนี่
พี่เล พี่เลภูมิซื้อรถมาใหม่ พี่มาดู โอ้ร้อน
เฮ้ยนี่มันยามาฮ่าฟี
ฮอนด้า
อ๋อเนี่ยฮอนด้าเนี่ย
ซื้อมาใหม่ ไงเท่ไหมภูมิไปซื้อ
จริงไหมเนี่ย
จริงดิพี่ซื้อมาเมื่อกี้เลย
เฮ้ยสวยว่ะ
สนิมคันนู้นอ่ะภูมิขี่ไม่ได้
อ๋อ
ของใครที่เป็นสนิม
ภูมิจะเอามาแข่งกับพี่เหรอ
ใช่
อ๋อ
ภูมิบุรีรัมย์โคราชล้านเมตรอะไร
แล้ว ต้องไปเปลี่ยนล้อใหม่ก่อนแล้ว
ดูพี่เลเป็นไง นี่
กี่ซีซี
110
อัตราเร่ง1 ถึง 5 วิ
10 ถึง 100ภายใน5 วิ
เฮ้ย0 ถึง 100ด้วย
เป็นไง
กี่เกียร์กี่เกียร์
มีประมาณ4 เกียร์พี่
4 เกียร์
เกียร์ว่างอีก5
เฮ้ย เว็บอะไรเนี่ย
เว็บ 110i เติมน้ำมัน 95 100เต็มถัง
เว็บไอ เว็บไอ
ใช่
กินยาอย่างเว็บไอ
ยังมันแบบเว็บชื่อรุ่นพี่มันไม่ได้ไอเป็นไงครับเพื่อนๆ
อ๋อ เฮ้ย สวยป่ะสีดำตัวท็อป
เป็นไง ตัวท็อปดิ
เฮ้ยตัวนี้มันตัว ZP เนี่ยเกียร์ปุก
ตัวแซ่ เกียร์กับ
เฮ้ย
ใส่งัดอย่างนี้เลยเป็นไงพี่ชอบไหมภูมิซื้อไปจะไปลงโคราช1,000
เฮ้ยสุดว่ะ
เมตรทุกคนเป็นไงมาโชว์พี่เลอะ
ภูมิจะสู้อีกแหล่หยกได้ไหมล่ะอีแหล่
โอ้เจอท่อภูมิก็คันนั้นก็ไปไม่เป็นแล้ว
เฮ้ยแล้วมึงจะซื้อมาทำไมเยอะแยะอีเอ็มไม่ได้เหลืองอ่ะ
โอ้อัน ภูมิทำคอนเทนต์คนรวยพี่
อ๋อคอนเทนต์คนรวยแล้วแรงไหมเนี่ย
เดี๋ยว แรงแรงเลยนี่อีเหลืองนี่อีเหลือง
เออแต่งอะไรเหรอเรา
ผมว่าภูมิจะไป
ใส่โลไหม
ใส่โลอันเนี้ยภูมิบอกคนดูไว้ว่าภูมิจะขาย
สีอะไร
2,000
ขาย turn เหรอเฮ้ย
ใช่ขายเทิร์น ก็เดี๋ยวเราไปแต่งล้อเล็กไงยางหาเลยที่ลงสนามอันเล็กๆอ่ะ
เอาไป turn ดิ
เบาะนี่ก็ 1,500นี่ปาดเบาะเลยปาดเบาะถอดกระจกนี่มือหนึ่งกระจกนี่ออกเลย
ร้านแม็กเดี๋ย ฮะ เออ
กระจกนี่ไฟเลี้ยวไฟ
เฮ้ย
หน้าต้องสีน้ำเงิน
มันเด่นอะไรอ๋อไอ้รุ่นเนี้ย
มันเอ้าพี่ก็ดู
อืม
พี่ดู
หมวก
เป็นไงเด่นไหม
อันนี้คือของแถมเหรอ
สีหมวก
ใช่ครับเหลือตะกร้าหน้าด้วยพี่ตะกร้าหน้าเขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยมารับนะคะวันนี้ยังไม่ได้
อ๋อ
โอ้ผมก็เลยแบบนี้มาอีก
มีส่วนลดอะไรให้ไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรพี่
ศูนย์ไหน
ศูนย์
ไม่ต้องบอกถ้าไม่เป็นสปอนเซอร์ไม่ต้องบอก
เออว่ะ ไม่เพื่อนๆไม่รู้หรอก
ต้องซื้อไม่ต้อง
ใช่
อะไรเยอะแยะมากมาย
เนี่ยนั่นตำรวจเนี่ยเตรียมจับภูมิเลย
เฮ้ย
ผมจะไปลง1,000 เมตร
1,000 เมตรที่ไหน
ใช่เนี่ยถ้าออกเขาอย่างนี้พี่แต่หมวกเขาไม่ใช่อย่างนี้นะหมวก
เออ
เขาทำแบบนี้พี่ เขาทำตั้งท่าอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ตานี่เหี่ยวแล้วตาเหี่ยวเลยมองไฟ
เออ มองไฟหมวกกันน็อกไม่ต้องใช่ไหมถ้าเด็กแว้น
ใส่อย่างนี้เลย ใช่หมวกกันน็อก
แบบนี้รุ่นนี้เขาไม่ใส่หมวกกันน็อกกันหรอ
เขาไม่ใส่เขาสตาร์ทนี้ใช่ไหมพี่
เฮ้ยสตาร์ทฝั่งซ้ายเหรอ
เอ้านี่ฝั่งขวานี่เขาก็เลี้ยงรอบนี้พี่เลย
ฝั่งขวาเนี่ยเอองงเห็น
นี่เลยพี่
ลอยแบบนี้ลอย
ลอย แล้วเวลาหมอบไปใช่ไหม ตาชอบอีส้มมีเจ้าของ
อ้าวอีส้มก็ต้องสู้เด็ถ้างั้น
พี่อาร์มก็มีอีส้มใช่ไหม
โอ้โหส่วนอีส้มไปเขาใหญ่ก็จะตายแล้ว
โอ้ยสู้ภูมิไม่ได้หรอกนี่เวลาภูมิออกไฟตา
ภูมิลอง top speed มายังแต่ร้านเลย
ได้ประมาณ160ไง
โอ้โห
160
ไม่ต้องจีมันแล้ว R3
160พี่เล่แต่นกชมพูภูมินี่
พวกนี้มันใช้น้ำมันอะไรเนี่ยเครื่องบินหรือเปล่า
น้ำมันออกเทนออกเทนออกเทนวิดบาซูม
อ้าวไปดาวอังคารเลยเดี๋ยว สุดว่ะอันนี้ลูกเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่
ลูก95เอ้ยลูกอะไร
ชักเท่าไหร่
ชัก3ชัก4
3ด้วย
3โอ้เสื้อสูบฝาทอง
ชกอะไร
ชกฟอก
ชกฟอก บ้า
ภูมิมาโชว์พี่ภูมิซื้อว่าเนี่ย
ไม่ซื้ออะไรเยอะแยะอ่ะ
เงินเหลือพี่
โอ้รวยอีกแล้ว
โอ้หยอกซื้อมาจะไปแข่ง
เงินเดือนเท่าไหร่นะ
เดือน 40,000
40,000
เงินเดือน 40,000 สุดโหคอนเทนต์หรือเปล่าใช่รถภูมิแท้เปล่า
ใช่เอกสารซื้อขายมาเพิ่งซื้อเซ็นมาเลย
จบตัวด้วยเหรอ
ใช่ครับผม 49,700 แถมตะกร้านะ
แน่นอนว่ะเฮ้ย
สุดยอดเลยโซ่เลยดีกว่าโซ่ล็อกซี่
โซ่ล็อกซี่หรือเปล่า
ดูโซ่ล็อกซี่หรือเปล่า
เปิดตู้ดูก่อนนะ
โซ่
โซ่ล็อกซี่หรือเปล่าเนี่ย
โซ่พี่เล
โซ่ล็อกซี่หายเนี่ย
ผมเอาโซ่พี่ไปขายผมมาซื้อรถนี่แหละครับเพื่อนๆเอาโซ่ลอซี่พี่เลมาขาย
ยินดีด้วยเดี๋ยวพี่เจิมให้นะ
ใช่ใช่จัดไปพี่เล
ขี่แล้วรวยปลอดภัย
เลข3ตัว
ไปไหนวะ
ไม่เอาเลย
เนี่ยครับเพื่อนๆปิดคลิปดีกว่าเพื่อน
ยินดีด้วยคำคุณ
สาธุ
ไปดีมาดีล้มก็ไม่เจ็บ
ใช่
ล้มก็ไม่เจ็บ
ทางฝุ่นหรือทางหิน
ได้หมด
ได้หมดเป็นไงครับเพื่อนๆสุดยอดสรุปพี่เลชอบนะครับ
ให้พี่แต่งให้ไหม
ผมว่าให้พี่แต่งให้
เนาะ
สำนักแต่งอะไรนะ
ใส่อะไรแต่งแบบไหนบอกมาเลยน้องๆแบบนี้เขาไล่อะไรสูตรกันไหนแบบไหนบอกมาเลยจะไปสกหรือว่าสจหรือว่าสหหรือสสหรือว่าอะไรก็บอกมาว่าเขาแต่งกันยังไง
เห็นเสื้อภูมิเขาก็กลัวฉี่ราดหรอก
เพราะ
เขาโอ้โหดูโดดเด่นกว่าใคร มันโดดเด่น อ่ะผมอ่ะ
ผมอ่ะ ออกเว็บไอผมอ่ะ ผมขโมยกระเป๋าแบรนด์
โซลาซี่ไม่อยู่
ผมอ่ะโซลาซี่
ไปแล้วครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าใครอยากให้แต่งอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ไปแล้วครับผม